สวัสดีครับมาพบกับ Khunnie Funny วันนี้เราจะมารีวิว Among Us
วันนี้เราจะมารีวิว
Among Us
ซื้อมาจากไหนครับ
เมกาพลาซ่าสะพานเหล็กครับ
อ่าและมีทั้งหมดกี่ตัว
หนึ่ง เก้า
เก้าตัว โอเคเราซื้อมาในราคา
สามร้อยบาทครับ
สามร้อยบาทแต่ว่าเขาขายเป็นชุดนะ
ชุดเขาไม่ได้ขายเป็นตัวแบบนี้
อ่าไม่ได้ขายแยก โอเคน่าจะเป็นงานมิลเลอร์อีกตามเคย
ไม่รู้ ไม่รู้จัก
ราคาสามร้อยบาท
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
โอเคอ่าลองดูตัวแรก
ตัวแรกสีเขียวฆาตกร
อ่า
นี่ ได้แล้ว
เป็นไง ทำจากอะไรครับ
ไม่รู้ เรซินมั้ง
พลาสติกเรซิน เป็นงานแข็งๆนะครับ
มันออกแข็งมาก
ตัวที่สอง
ต่อไป ตัวที่สองฆาตกร เหมือนกัน
ฆาตกรเหมือนกันเลยอ๋อมีตัวซ้ำด้วยนะ
แม้แต่สีน้ำตาลอย่างซ้ำเลย
อันนี้ที่ร้านเขาไม่ขายแยกนะครับ เขาขายขายเป็นชุด ชุดละสามร้อยบาท
ต่อไปสีน้ำตาล ได้แล้ว โดนฆ่าสีน้ำตาลโดนฆ่า
ไหนดูสิดูสิมีกระดูกข้างในหรือเปล่า อ๋อมีลูกเล่นด้วยนะ
เอ๊ะ
อืม ตัวต่อไปสามตัวแล้ว
สีน้ำตาลเหมือนเดิม แต่อันนี้อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะ กระดูกหลุด กระดูกหลุด มันหลุดอ่ะ
ซ้ำไหมเนี่ย
ก็ซ้ำสิครับ
มีซ้ำสองตัวแล้วนะ
คุณหมอ อ่ะ โอ้
อันนี้มีหงอนด้วย
นี่
ตายแล้ว
มันยืนไม่ได้เหรอ
อืม ไม่เป็นไรอ่ะตัวต่อไป
แย่ อันนี้ก็อาจจะแปลไปเลย สีม่วงมีหมวกด้วยอืม อ้าว มันเป็นรู อ่า
ตัวนี้มีพ็อปด้วย
ตัวนี้ต้องมี
ไหนดูสิ
ต่อไป สีน้ำตาล สีน้ำตาลเหมือนเดิมเลย อันนี้เหมือนคุณเลย
เหรออ่ะ
ก็คุณเล่นแบบนี้นะ
เหรอคุณเล่นเป็นนักบินอวกาศเหรอ
ต่อไป ใช่ ต่อไป สีขาว เอออ้าว
อ้าวถอดหัวแล้วด้วยมีหัวสองชั้นเหรอนะ
อืมอืม เอาอันนี้ก็ยืนไม่ได้มันยืนไม่ได้ เฮ้ยมันยืนได้แล้ว
อ่ะต่อ
ต่อไปสีส้ม อ่าอ่า เอ้ยมันอันนี้มันสีน้ำตาลนี่นะ
ทำไมหน้ามันเป็นอย่างนี้
ก็มันใส่หน้ากาก
อ๋อ
ต่อไปสีชมพูขอใช้กรรไกรนะ ต่อไปสีชมพูขอใช้กรรไกรนะ
มีหมวกด้วย
อือฮึ อือฮึอือฮึอือฮึ ตาดาน จริงๆนะไอตัวเนี้ยไอหน้ากากอันเนี้ยมันไม่มีในเกม
เหรอ
อือฮึ และหมวกอันเนี้ย ตรงเนี้ยเนี่ยตรงตัวเซตเนี่ยไม่มี
อืม
มีแค่หมวก หมวกสีดำ ดูได้จ้าเที่ยว